สวัสดีครับ วันนี้แอดมินจะมาเล่าเรื่องของลุงวินัย อดีตทหารผ่านศึก ผู้มีประสบการณ์ผ่านสมรภูมิรบมา มีแค่พระผงกระดูกผี วัดโพธิ์ท่าเตียน ที่ติดตัวรอดชีวิตมาจากสงครามได้ ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ บ้านไม้ใต้ถุนสูงริมแม่น้ำในชนบท เสียงกบเขียดดังประสานกับลมเย็นยามค่ำ ญาติพี่น้องนั่งล้อมวงกินข้าวบนเสื่อกับข้าวบ้านๆ แกงส้มปลาช่อน ต้มยำไก่บ้าน น้ำพริกกะปิผักลวกหอมฉุย ข้าวสวยยังร้อนใหม่ๆ ท่ามกลางเสียงหัวเราะสนุกสนาน ลุงวินัยผู้เฒ่าร่างผอมเกร็ง ใบหน้ามีร่องรอยแผลเก่า ยกมือแตะพระผงสีคล้ำที่ห้อยคอ ทุกคนเงียบลงเมื่อเห็นแววตาของลุงที่นิ่งขรึมขึ้น เอ็งอยากรู้ใช่ไหม ว่าทำไมลุงถึงรอดสงครามอินโดจีนมาได้ ทั้งที่เพื่อนลุงครึ่งกองร้อยไม่กลับมา พระผงกระดูกผี ลุงยกพระเครื่องให้ดู เนื้อผงแตกร้าวเก่าแก่ นี่แหละ พระผงกระดูกผี วัดโพธิ์ท่าเตียน สร้างโดยครัวตาหนู ราวปี 2483 ถึง 2485 ตอนนั้นลุงยังหนุ่ม กำลังถูกเกณฑ์ไปรบ ท่านใช้เถ้ากระดูกผีตายโหง ผสมกับผงพุทธคุณ ว่านอาถรรพ์ แล้วปลุกเสก พระรุ่นนี้เขาว่ากันว่าแรงและเร็ว เด่นเรื่องแคล้วคลาดคงกระพัน แต่มีข้อแม้ คนบูชาต้องทำบุญอุทิศให้เจ้าของกระดูกเสมอ ไม่งั้นอาถรรพ์จะตามทัน ลูกหลานหลายคนพนมมือเงียบๆ บางคนขนลุกโดยไม่รู้ตัว ปี 2430 สงครามอินโดจีนปะทุขึ้น ไทยอยากทวงดินแดนที่เสียให้ฝรั่งเศสคืน มันไม่ใช่ศึกเล็กๆ เพราะฝรั่งเศสมีกองทัพใหญ่ มีทั้งทหารยุโรป ทหารญวน เขมร ลาว มีปืนใหญ่ ปืนกลหนัก เรือรบ เครื่องบินทิ้งระเบิดครบ ส่วนไทยมีแค่ปืนเล็กยาว โมซินนากอง BAR ระเบิดไข่สองสามลูก และดาบปลายปืน ชีวิตในสนามเพาะไม่ต่างจากอยู่ในนรก ดินโคลนถึงเข่า ยุงก้นปล่องกัดจนไข้ป่าลาม เพื่อนหลายคนตายโดยไม่ต้องเจอกระสุน ทุกคืนปืนใหญ่มันสาดมาเป็นระยะระยะ เสียงหวีดลงหูไม่เคยลืม 5 ครั้งรอดตายในสงคราม เหตุการณ์ที่ 1 สนามเพาะบ้านพร้าว ตี 5วันยุทธการบ้านพร้าว ผู้กองเป่านกหวีดสั่งบุก พวกเราวิ่งข้ามทุ่งหญ้าคาไปหาฝรั่งเศส เสียงปืนกลฮอชคิสกราดมาเป็นฝน เพื่อนชื่อมนตรีเหยียบกับระเบิด ตุ้ม ร่างปลิวกลางอากาศ แขนขากระจาย เลือดสาดเต็มตัวลุง ตอนนั้นลุงคิดว่าต้องตายแน่ แต่กระสุนที่เล็งตรงๆกลับเฉียดไปไม่ถึงคืบ เหมือนมีเงาคนมายืนบัง ลุงเลยทะลุผ่านหากระสุนมาได้ทั้งที่รอบตัวตายเกือบหมด บุกป้องท่าแขก ครั้งต่อมายุทธการท่าแขก พวกเราต้องตัดลวดหนามกลางหากกระสุน หลายคนตายคาที่ พอถึงป้อมก็สู้ประชิด แทงกันด้วยดาบปลายปืน ลุงเจอทหารฝรั่งเศสตัวใหญ่ มันเล็งปืนพกใส่หัว กดไกแต่ปืนขัดไม่ลั่น ดวงตามันเบิกกว้าง มองข้างหลังลุงเหมือนเห็นอะไรบางอย่าง ลุงเลยแทงสวนเต็มแรง มันล้มตายตรงหน้า แต่คืนนั้นลุงฝันเห็นมันมายืนปลายเท้า ใบหน้าเต็มไปด้วยเลือด ดวงตาจ้องนิ่งโดยไม่พูดอะไร แววตาเหมือนถามว่าทำไมต้องฆ่า ตั้งแต่นั้นมาลุงทำบุญอุทิศให้มันทุกปี คืนแห่งกับระเบิดในป่าเขมร กลางดึกหนึ่ง เราเดินป่าเข้าแนวหลัง พื้นเต็มไปด้วยกับระเบิด ฝรั่งเศสมันฝังทั้งแบบแผ่นกด แบบลัวสะดุด เพื่อนหลายคนก้าวพลาด ร่างแหลกคาที่ เสียงร้องก้องป่า ลุงก็ก้าวพลาด ได้ยินเสียงคลิกใต้เท้า หัวใจแทบหยุด แต่ระเบิดไม่ทำงาน มีแต่เขาขาวลอยขึ้นมา ลุงเหลียวไปเห็นเงาคนผอมโซแต่งกายขาดรุ่งริ่ง ยืนรายรอบมองมาด้วยดวงตาลึกโบ เหมือนจะบอกว่า เราช่วยลุงแล้ว ข้ามแม่น้ำโขง อีกครั้งเราต้องพายเรือไม้เล็กๆ ข้ามโขงกลางดึก ฝรั่งเศสมันตั้งปืนกลหนักเล็งริมฝั่ง ยิงไฟกวาดกลางน้ำ เรือหลายลำจม เพื่อนจมหายไปต่อหน้า แต่เรือลุงไม่โดนสักนัด ลุงเห็นชัด เงาคนหลายเงายืนเรียงกันบนผิวน้ำเหมือนกำแพงโปร่งใส กระสุนที่เล็งหัวเรากลับฝังลงน้ำแทน ภาพนั้นติดตาลุงจนวันนี้ ทุกครั้งที่มองแม่น้ำยังรู้สึกว่าพวกเขายังยืนอยู่ตรงนั้น ศึกสุดท้ายในป่าลึก ศึกสุดท้าย ผู้กองสั่งบุกสุดกำลัง ปืนใหญ่สาดมาไม่หยุด เสียงระเบิดมือดังสนั่น เพื่อนชื่อบุญมาโดนสะเก็ดระเบิดขาขาด เลือดพุ่งนองพื้น ลุงต้องลากมันกลับแนวขณะที่กระสุนไล่หลังมาเป็นห่าฝน แต่ทุกนัดกลับเบี่ยงออกไปเอง เหมือนมีมือมองไม่เห็น ผลักออก สุดท้ายลุงลากบุญมารอดจนถึงแนวเพื่อน ทั้งที่ตามจริงไม่มีใครคิดว่าเราจะกลับมาได้ ลุงวินัยเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนวางมือบนพระที่คอ พระผงกระดูกผีวัดโพธิ์ไม่ใช่แค่ของขลัง แต่มันคือสัญญากับดวงวิญญาณ ลุงรอดมาได้เพราะพวกเขาช่วย ถ้าลืมทำบุญอุทิศ เสียงคร่ำครวญจะตามมาหลอกหลอน ลมริมแม่น้ำพัดแรง ตะเกียงเจ้าพายุโยกเงาไหวไปมา ญาติพี่น้องในวงข้าวนั่งเงียบกริบ ขนลุกพร้อมกัน รู้สึกว่าคืนนี้ไม่ได้มีแต่พวกเขาที่นั่งฟัง ลุงวินัยจิบชาเบาๆ ก่อนยิ้มจางๆ แล้วพูดปิดท้าย ของขลังช่วยได้ก็จริง แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือบุญกุศล อย่าลืมอุทิศให้ผู้ล่วงลับ เพราะบางทีเขายังนั่งอยู่กับเรา